Pixel Car ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนเบิร์นยางนะครับผมในด่านที่เอาไว้ขับเล่นนะครับ คือมันเป็นด่านปกติที่ผมเอาไว้ขับเล่นให้คนดูเลยนะครับนะก็จะเป็นการแบบ ขับรถปกติเลยแบบไม่มีอะไรมากนะครับนะส่วนการแบบ แต่งอะไรเดี๋ยวผมมาบอกทีหลังนะครับนะว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าทำยังไงบ้างนะจริงไม่ต้องแต่งก็เบิร์นยางแล้วนะ สำหรับเกมนี้นะก็คือ แต่งนิดหน่อยแหละมาเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูก่อนนะครับขั้นแรกคือ เข้ามาในโหมดที่เราจะเล่นนะครับนั่นคือโหมดเนี่ยนะครับเนี่ย ก็เมื่อมาถึงแล้วนะครับ ให้คุณเหยียบเบรกนะครับนะคือเหยียบเบรกเลยนะครับนะเหยียบเบรกให้มันความเร็วเหลือศูนย์นะครับนะแล้วคุณก็สับเกียร์ลงมาให้มันเหลือเกียร์หนึ่งนะครับต่อไปคือคุณกดคลัตช์นะครับกดคลัตช์ค้างแล้วกดคันเร่งค้างนะครับเมื่อคนกดคันเร่งถึง speed สูงสุดแล้วคุณก็สับมาเป็นเบรกทันทีนะครับจากคลัตช์ไปเป็นเบรกนะเอาเฮ้ยมันไม่ติดวะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอลองอีกรอบแล้วกันนะครับ ก็ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับมันไม่ติดนะครับนะ เดี๋ยวผมลองแบบตอนมันวิ่งอยู่แล้วกัน วิ่งปุ๊บแล้วก็ เหยียบเบรกโอเคนะครับนะว่ามันจะติดหรือไม่นะครับน่าจะติดแล้วแหละนะครับนะ ก็ ทุกคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมของผมไม่ติดทำไมของพี่ทำได้นะบางคนอาจทำไม่ได้นะก็ตอนนี้คือผมเบิร์นยางแล้วนะครับในหมุนปกติบางคนอาจทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมบางคนทำไม่ได้นะครับนะคือวิธีแก้แหละเอาง่ายๆนะครับนะ ขั้นแรกนะครับนะเข้ามาในอู่นะครับเรียกว่าอะไรวะอู่แล้วก็แบบเกียร์หนึ่งสุดเลยครับนะคือเกียร์หนึ่งสุดเลยนะครับบางคนอาจทำไม่ได้ให้ปรับเกียร์หนึ่งสุดนะครับถ้ายังไม่ได้อีกปรับเกียร์ข้างล่างสุดสุดเลยนะครับนะก็ปรับสุดแล้วคุณทำได้แน่นอนครับถึงคุณจะแต่งหรือไม่ได้แต่งคุณก็ปรับได้แน่นอนครับนะ ก็มาถึงแล้วนะครับนะก็คือผมจะมาสอนทุกคนใหม่แล้วกันนะว่ามาทำยังไงนะครับขั้นแรกคือกดเบรกนะครับกดเบรกให้ความเร็วเหลือศูนย์นะครับคุณก็สับเกียร์ลงมาให้เหลือเกียร์หนึ่งนะครับกดคลัตช์ค้างนะครับกดคลัตช์ค้างแล้วก็กดคันเร่งเมื่อสูงสุดแล้วคุณก็สับจากคลัตช์มาเป็นเบรกนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเบิร์นยางนะส่วนโหมดแข่งแบบ1/4ไมล์เลยอะไรประมาณนั้นนะคุณไม่ต้องไปทำหรอกมาทำให้ได้อยู่แล้วนะครับ คือปรับเกียร์ปกติเลยแต่อันเนี้ยคือผมทำสำหรับการแข่งแบบเสพบรรยากาศของคุณใช่ปะเสพบรรยากาศอะ